ไขข้อข้องใจกรณีพิเศษ บุคคลที่สามารถระลึกชาติได้ แม้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่สามารถจำอดีตชาติได้แต่มีบางกรณีที่บุคคลบางคนสามารถระลึกชาติได้ซึ่งอาจเกิดจากเหตุปัจจัยพิเศษดังนี้ หนึ่ง การเกิดโดยไม่ผ่านภพภูมิอื่น ในบางกรณีจิตของผู้ที่เสียชีวิตลงอาจไม่ได้เคลื่อนไปใช้กรรมในภพภูมิอื่นที่มีการใช้ข้อมูลกรรมเช่นนรกหรือสวรรค์แต่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งโดยทันที เมื่อไม่ได้ผ่านการใช้กรรมในภพภูมิอื่นข้อมูลเหล่านั้นอาจยังคงหลงเหลืออยู่ในจิตและสามารถถูกเข้าถึงได้ในชาติปัจจุบัน สอง การบรรลุญาณพิเศษ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุญาณพิเศษที่เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณซึ่งเป็นความสามารถในการระลึกถึงชาติในอดีตได้จะสามารถเข้าถึงความทรงจำจากอดีตชาติได้ดังเช่นกรณีของพระพุทธเจ้าที่ทรงระลึกได้ถึงชาติต่างๆนับไม่ถ้วนในคืนแห่งการตรัสรู้ การบรรลุญาณนี้เกิดจากการชำระจิตให้บริสุทธิ์จนสามารถหยั่งรู้สิ่งที่ถูกปิดบังด้วยอวิชชาได้เปรียบเสมือนการเปิดม่านหมอกที่ปกคลุมความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก สาม กรณีของเด็กที่ระลึกชาติได้มีกรณีที่เด็กเล็กสามารถเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในอดีตชาติได้อย่างละเอียดซึ่งอาจเกิดจากจิตของเด็กที่ยังไม่ถูกปรุงแต่งมากนักโดยประสบการณ์ในชาติปัจจุบันทำให้ความทรงจำบางส่วนจากชาติก่อนยังปรากฏอยู่เมื่อเด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นและสมองถูกพัฒนาให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในชาติปัจจุบันมากขึ้นความทรงจำเหล่านี้มักจะเลือนหายไปซึ่งสอดคล้องกับคำสอนทางพุทธศาสนาที่ว่าความทรงจำจากอดีตชาติจะถูกบดบังด้วยประสบการณ์ใหม่ๆในชาติปัจจุบันบทสรุป การที่เราไม่สามารถจดจำอดีตชาติได้นั้นเกิดจากหลายปัจจัยทั้งการใช้ข้อมูลกรรมในภพภูมิต่างๆอวิชชาที่ปิดบังความจริงการปรับตัวเข้ากับร่างกายใหม่กระบวนการเกิดที่ซับซ้อนและประโยชน์ของการไม่จดจำอดีตชาติกระบวนการจุติจิตปฏิสนธิจิตและการเกิดเป็นโอปปาติกะเป็นกลไกสำคัญในวัฏสงสารที่ทำให้มีการเคลื่อนย้ายจิตจากภพภูมิหนึ่งไปยังอีกภพภูมิหนึ่งโดยมีกรรมเป็นตัวกำหนดทิศทางแม้ว่าแนวคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและกรรมจะเป็นเรื่องที่ยากจะพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์แต่ก็ให้มุมมองที่น่าสนใจในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ของชีวิตและความตาย การศึกษาและทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้อาจนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติและความเข้าใจในธรรมชาติของการเกิดและการตายมากขึ้น
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ